สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาฟุตบอล ช่องที่เราจะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวของนักฟุตบอล ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกยุคนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งเพชรเม็ดงามจากเมืองมิวนิก เด็กหนุ่มที่เติบโตจากอะคาเดมี่ของ Bayern Munich ตั้งแต่อายุเพียง เจ็ด ขวบ และในเวลาไม่นาน เขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจสำคัญของแดนกลางทีมชุดใหญ่ เขาคือ Aleksandar Pavlović ในวันที่บาเยิร์นต้องการมิดฟิลด์ที่มีความนิ่ง ในวันที่ทีมชาติเยอรมันกำลังมองหาคนรุ่นใหม่มาสืบทอดตำแหน่งของ Joshua Kimmich ชื่อของ Pavlović ก็ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ได้มีเทคนิคหวือหวา ไม่ได้มีสปีดจัดจ้านเหมือนมูเซียล่า แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างคือสมองฟุตบอลที่เฉียบคมเกินวัย และจิตใจของผู้นำที่สงบนิ่งในสนาม ทุกครั้งที่เขาสวมเสื้อบาเยิร์นมิวนิกลงเล่น จากเด็กชายตัวเล็กๆที่มีความฝัน สู่การเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่คอมพานีและแฟนบอลทั้งเยอรมนีกำลังจับตามอง วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่า เส้นทางของ Aleksandar Pavlović เริ่มต้นอย่างไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาเติบโตเร็วขนาดนี้ และเพราะอะไรหลายคนถึงบอกว่านี่คือทายาทคนต่อไปของ Toni Kroos อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องราชาฟุตบอลของเรานะคะ เพราะเรื่องราวของดาวรุ่งคนนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ Aleksandar Pavlović เกิดเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันสี่ ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีค่ะ เขาเติบโตในครอบครัวที่มีสายเลือดผสม คุณพ่อชาวเซอร์เบีย และคุณแม่ชาวเยอรมัน ทำให้เขาได้รับทั้งจิตวิญญาณนักสู้แบบบอลบอลข้างถนนของยุโรปตะวันออก และระเบียบวินัยแบบเยอรมันแท้ๆที่หล่อหลอมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ ตั้งแต่ยังเด็ก Pavlović เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูด แต่พอได้ลงสนาม เขากลับเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลกับสโมสรเล็กๆ ชื่อว่า เอส ซี Fürstenfeldbruck และใช้เวลาไม่นานเลย ก่อนที่แมวมองของ Bayern Munich จะเห็นพรสวรรค์ในตัวเขา ปี สองพันสิบเอ็ด เด็กชายวัยเพียง เจ็ด ขวบ ได้ย้ายเข้าสู่อะคาเดมี่แห่งบาวาเรีย สโมสรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนฟุตบอลชั้นนำที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และนับจากวันนั้นชีวิตของ Pavlović ก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกวันหลังเลิกเรียนเขาจะอยู่ในสนามซ้อมจนมืด ไม่ว่าจะฝนตกหรืออากาศหนาวระดับติดลบเขาไม่เคยหยุดฝึก โค้ชหลายคนในอะคาเดมี่พูดเหมือนกันว่า เด็กคนนี้มีสิ่งที่เรียกว่าฟุตบอล ไอ คิว สมองฟุตบอลที่เข้าใจเกมอย่างเป็นธรรมชาติ พอเข้าสู่วัยรุ่น Pavlović เริ่มโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ได้เป็นนักเตะที่ชอบโชว์ แต่เป็นคนที่คอยคุมจังหวะให้ทีม รู้ว่าควรส่งเมื่อไหร่ ควรชะลอเมื่อไหร่ และควรช่วยเพื่อนอย่างไร เขาคือตัวเชื่อมเกมเงียบๆ ที่ทำให้ทีมเยาวชนบาเยิร์นเล่นกันอย่างไหลลื่น แม้จะไม่ได้มีร่างกายใหญ่โตในตอนแรก แต่ Pavlović ใช้ความฉลาดในการอ่านเกมแทนแรงปะทะ จนสุดท้ายเขาได้รับคำชมจากโค้ชรุ่นพี่ในระบบว่า นี่คือเด็กที่เข้าใจฟุตบอลเหมือนผู้ใหญ่ในร่างวัยรุ่น และเมื่อเวลาผ่านไป เด็กชายจากมิวนิกคนนี้ ก็เติบโตขึ้นเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่มีวินัย และนิ่งเกินวัยที่สุดในระบบเยาวชนของ Bayern Munich จากสนามเล็กๆ ในเมืองเฟิร์สเตนเฟลบรุก ตอนนี้เขากำลังจะได้เดินเข้าสู่สนามอลิอันส์อารีนาพร้อมกับโอกาสที่จะเขียนบทแรกของตำนานบทใหม่ด้วยตัวเองค่ะ เส้นทางในอะคาเดมีของ Bayern Munich ไม่เคยง่ายค่ะ เพราะที่นั่นเต็มไปด้วยนักเตะดาวรุ่งจากทั่วเยอรมนี และจากหลายประเทศในยุโรป ทุกคนต่างมีฝันเหมือนกัน อยากได้สัญญาชุดใหญ่กับทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ และหนึ่งในนั้นก็คือ Aleksandar Pavlović ตลอดเวลากว่า สิบสอง ปีในอะคาเดมีของบาเยิร์น Pavlović ต้องเผชิญทั้งแรงกดดันความเหนื่อยล้า และการแข่งขันที่ดุเดือด แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น คือความสม่ำเสมอและการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง โค้ชของทีมเยาวชนเคยพูดว่า เวลาเราพูดอะไร Pavlović จะไม่ตอบเยอะ เขาแค่พยักหน้า และวันต่อมาเขาก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นกว่าเดิม นั่นคือสไตล์ของเขา ไม่พูดเยอะ แต่ลงมือพิสูจน์ในสนามทุกวัน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Pavlović ได้ต่อสัญญาฉบับแรกกับสโมสร และเพียงหนึ่งปีต่อมา เขาก็ถูกดันขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ท่ามกลางนักเตะระดับโลกอย่าง คิมมิก โกเรสกา และมุลเลอร์ เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปี ไม่แสดงอาการตื่นเต้นเลยแม้แต่นิด เขาเล่นง่ายแต่เฉียบคม ส่งบอลสั้นได้แม่นราวกับเครื่องจักรเยอรมัน และสามารถอ่านเกมล่วงหน้าได้ ราวกับรู้ว่าคู่แข่งจะทำอะไรต่อไป ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม Pavlović ลงเล่นให้ทีม Bayern Munich ทูในระดับรีกินาลีกา แม้จะยังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่เต็มตัว แต่ผลงานของเขาโดดเด่นมาก เขาเป็นคนคุมจังหวะให้เพื่อนเล่นบอลนิ่ง เหมือนผู้ใหญ่ในสนาม และเมื่อทีมต้องการใครสักคนที่ไว้ใจได้ในแดนกลาง ชื่อของ Pavlović ก็เริ่มถูกพูดถึงในห้องประชุมของโค้ชชุดใหญ่ ทุกก้าวที่เขาเดินในอะคาเดมี่ไม่ได้เกิดจากโชคเลยค่ะ แต่มาจากการทุ่มเทและการเรียนรู้ตลอดสิบกว่าปีในระบบเดียวกัน จากเด็กที่ต้องเก็บลูกบอลในสนามซ้อม จนกลายเป็นคนที่ได้ซ้อมข้างๆกับคิมมิชและมูเซียล่า คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าความพยายามไม่มีวันทรยศใคร และในปีต่อมาโอกาสครั้งใหญ่ก็มาถึงจริงๆ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จะกลายเป็นปีที่ชื่อของ Aleksandar Pavlović ถูกจารึกไว้ในฐานะหนึ่งในดาวรุ่งที่แจ้งเกิดแรงที่สุดของบุนเดสลีกาค่ะ และแล้ววันที่เขารอคอยมาตลอดหลายปีก็มาถึงค่ะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ Aleksandar Pavlović ถูกเรียกขึ้นทีมชุดใหญ่ของ Bayern Munich อย่างเป็นทางการ ภายใต้การคุมทีมของ Thomas Tuchel ผู้จัดการที่ขึ้นชื่อเรื่องการให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งที่มีวินัย และเข้าใจแท็กติกลึกซึ้ง ในช่วงปรีซีซั่น Pavlović แสดงให้เห็นถึงความนิ่งเหนือวัย เขาไม่ตื่นสนาม แม้จะได้เล่นเคียงข้างซูเปอร์สตาร์อย่างแฮร์รี่เคน มูเซียล่า และคิมมิก และเพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ชื่อของเขาก็เริ่มถูกพูดถึงในสื่อเยอรมันว่า นี่อาจเป็นขุมกำลังใหม่ของบาเยิร์นในอนาคต วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เขาได้ลงสนามนัดแรกในศึกบุนเดสลีกา เกมที่บาเยิร์นถล่มดาร์มสตาดท์ เก้าสิบแปด ไปถึง แปดศูนย์ แม้จะเป็นเพียงตัวสำรอง แต่ทุกสัมผัสบอลของเขาในวันนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ จ่ายบอลสั้นแม่น จ่ายบอลยาวเฉียบ และยืนตำแหน่งอย่างชาญฉลาด และอีกเพียงไม่กี่วันต่อมา วันที่ สี่ พฤศจิกายนในเกมเดอะคลาสสิเกอร์กับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ Pavlović ถูกส่งลงสนาม และจ่ายบอลให้แฮร์รี่เคนยิงประตูที่ สาม ของเกม ช่วยให้บาเยิร์นบุกถล่มดอร์ทมุนด์ถึงถิ่น สี่ศูนย์ แอสซิสต์แรกในชีวิตของเขาในเกมใหญ่ที่สุดเกมหนึ่งของเยอรมนี จากวันนั้น Pavlović ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งธรรมดาอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้เล่นที่ตูเชลเชื่อใจในแดนกลางของทีม หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เขาได้ลงเป็นตัวจริงครั้งแรก ในเกมที่บาเยิร์นชนะไฮเดนไฮม์ สี่สอง และต่อเนื่อง จากนั้นเขาก็เริ่มได้ลงสนามแทบทุกนัดในลีกและยุโรป วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เขาได้สัมผัสเวที ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เกมพบโคเปนเฮเกน อีกหนึ่งก้าวสำคัญในเส้นทางของเด็กหนุ่มจากมิวนิกคนนี้ และในที่สุด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เขาก็ยิงประตูแรกในบุนเดสลีกาได้สำเร็จ ในเกมที่บาเยิร์นบุกชนะเอาสบูร์ก สามสอง ประตูนั้นไม่ใช่แค่ลูกยิงธรรมดา แต่มันคือการประกาศตัวอย่างเป็นทางการว่า Aleksandar Pavlović พร้อมแล้วสำหรับการเป็นอนาคตของ Bayern Munich หลังจากนั้นไม่นานสโมสรได้ต่อสัญญาใหม่กับเขายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และในฤดูกาลถัดมา Pavlović ลงเล่นไปแล้วกว่า สี่สิบห้า นัด ยิงได้ สี่ ประตู กลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีจำนวนนาทีในสนามมากที่สุดในทีมชุดใหญ่ สถิติจาก WhoScored ระบุว่าเขามีอัตราการผ่านบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และอยู่ในท็อป สาม ของทีมในด้านการแย่งบอลคืนจากคู่แข่ง ในขณะที่ FBref จัดให้เขาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่อ่านเกมเก่งที่สุดในบุนเดสลีกา ในวัยเพียง ยี่สิบ ปี Aleksandar Pavlović กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่า การได้สวมเสื้อหมายเลข สี่สิบห้า ของ Bayern Munich ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือผลลัพธ์ของความมุ่งมั่นตลอดเส้นทางชีวิตของเขา และในตอนนี้ โลกฟุตบอลทั้งใบกำลังจับตามองกองกลางเชิงลึกที่ชื่อว่า Pavlović ว่าจะก้าวไปได้ไกลแค่ไหน ทั้งในสีเสื้อบาเยิร์นและทีมชาติเยอรมัน หลังจากแจ้งเกิดเต็มตัวกับบาเยิร์นมิวนิก เส้นทางของ Aleksandar Pavlović ก็พุ่งทะยานอย่างรวดเร็วค่ะ จากนักเตะเยาวชนในลีกระดับล่าง เขากลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ทุกคนในเยอรมนีเริ่มพูดถึง ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงหรือสื่อ hype แต่เพราะผลงานในสนามที่สะท้อนถึงความนิ่ง ความฉลาดและวุฒิภาวะเกินวัยของเขาอย่างแท้จริง แต่เรื่องราวในระดับทีมชาติของ Pavlović กลับเริ่มต้นจากความลังเลใจครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะเขาเกิดที่เยอรมนี แต่มีสายเลือดเซอร์เบียจากทางพ่อ ทำให้เขามีสิทธิ์เลือกเล่นให้ได้ถึงสองประเทศ ทั้งเยอรมนีและเซอร์เบีย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาติเซอร์เบีย ยู สิบแปด เป็นฝ่ายเรียกตัวเขาไปเล่นก่อน แต่สุดท้าย Pavlović เลือกเดินเส้นทางของหัวใจ เลือกเยอรมนี ประเทศที่เขาเกิดและเติบโต ในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้รับโอกาสจากทีมชาติเยอรมันชุด ยู ยี่สิบ และเพียงไม่กี่เดือนต่อมา ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ โค้ชทีมชาติชุดใหญ่ จูเลียน นาเกิลสมาน ก็ประกาศเรียกชื่อ Aleksandar Pavlović เข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ตอนนั้นทั้งประเทศพูดถึงเด็กคนนี้ ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีที่เพิ่งแจ้งเกิดกับบาเยิร์น แต่ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่รวดเร็วกว่าที่ใครคาดคิด แม้ว่าในครั้งนั้น Pavlović จะพลาดลงเล่น เพราะอาการต่อมทอนซิลอักเสบ แต่เพียงไม่กี่เดือนหลัง จากนั้นเขาก็กลับมาแข็งแรง และได้ลงสนามเปิดตัวในเกมอุ่นเครื่องกับยูเครน ก่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เขาเล่นได้อย่างมั่นใจ เยือกเย็น และเข้าใจระบบของเนเกิลสมันอย่างเป็นธรรมชาติ จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะรุ่นใหม่ที่เยอรมนีกำลังต้องการ เขาได้รับเลือกให้ติดทีมชาติเยอรมัน ชุดลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรายชื่อเบื้องต้น แต่โชคร้ายที่ต้องถอนตัวจากอาการป่วยก่อนการแข่งขันจะเริ่ม ทว่าชะตาฟุตบอลมักเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ เพียงไม่กี่เดือนต่อมาในเกม ยูเอฟ่า Nations League วันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่สนาม เมอร์คูสปิล อารีนา เมืองดุสเซลดอร์ฟ Pavlović ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้เยอรมนี พบกับฮังการี และในนัดนั้น เขายิงประตูแรกในนามทีมชาติได้สำเร็จ ลูกยิงนั้นไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขในสถิติ แต่มันคือสัญลักษณ์ของก้าวแรก บนเวทีระดับโลกของเขา จากเด็กในอะคาเดมี่สู่การทำประตูในสีเสื้อทีมชาติ ต่อหน้าแฟนบอลนับหมื่นในสนาม และอีกหลายล้านคนทั่วประเทศ ในวัยเพียง ยี่สิบ ปี Aleksandar Pavlović ได้กลายเป็นความหวังใหม่ของแดนกลางเยอรมนี นักเตะที่เล่นด้วยหัวใจและสมอง สงบนิ่งเหมือนคิมมิก แม่นยำแบบโครส และมีไฟในใจที่พร้อมส่องสว่างให้กับอนาคตของทีมชาติชุดนี้ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางทีมชาติเท่านั้นค่ะ ใน part ต่อไปเราจะพาไปดูว่า Pavlović เล่นอย่างไรในสนาม อะไรคือสไตล์ที่ทำให้เขากลายเป็นหัวใจของแดนกลางบาเยิร์น และทำไมหลายคนถึงบอกว่าเขาอาจคือบุสเคตแห่งเยอรมนีคนใหม่ อย่าพลาดนะคะ เมื่อพูดถึง Aleksandar Pavlović สิ่งแรกที่หลายคนในเยอรมนีจะนึกถึง ก็คือความนิ่งค่ะ นักเตะวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ ถูกยกให้เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เล่นเหมือนผู้ใหญ่มากที่สุดในยุคใหม่ของ Bayern Munich เขาไม่ใช่นักเตะที่ชอบโชว์ ไม่เลี้ยงหลบสวยๆ เหมือนมูเซียล่า แต่ทุกครั้งที่เขาได้บอล เกมของบาเยิร์นจะนิ่งขึ้นทันที เพราะ Pavlović เล่นด้วยสมอง ไม่ใช่แค่ด้วยเท้า เขาถูกวางในตำแหน่ง Defensive Midfielder หรือ Midfield ตัวรับแบบ Deep Lying Playmaker หน้าที่ของเขาไม่ใช่การวิ่งตัดบอลอย่างเดียว แต่คือการควบคุมจังหวะเกมทั้งหมด เวลาทีมขึ้นเกม Pavlović จะเป็นคนยืนต่ำสุดตรงกลาง รับบอลจากแนวรับแล้วค่อยๆ สร้างการเชื่อมต่อกับแนวรุก เขามีสายตาในการจ่ายบอลที่เฉียบคม สามารถเปลี่ยนเกมจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้ในจังหวะเดียว ในเกมรับเขาไม่ได้อาศัยแรงปะทะมาก แต่ใช้การอ่านเกมและตำแหน่งยืนที่ถูกต้องเป็นอาวุธสำคัญ เขามักจะยืนถูกจุดก่อนที่คู่แข่งจะจ่ายบอลถึงเพื่อน และใช้ขาแซะเบาๆ เพื่อตัดบอลอย่างชาญฉลาด คือความเรียบง่ายที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในเกมฟุตบอลระดับโลก หากดูจากข้อมูลสถิติในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จาก FBref และ WhoScored Pavlović มีอัตราการผ่านบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และทำ Progressive Passes เฉลี่ย หก ครั้งต่อเกม นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้แค่ส่งบอลคืนหลัง แต่คือคนที่ขับเคลื่อนเกมไปข้างหน้าอยู่เสมอ ในขณะที่ EAFC ยี่สิบหก ยังจัดให้เขามีค่า Short Passing และ Long Passing ระดับ แปดสิบห้า ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับนักเตะอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นคือความนิ่งและความเยือกเย็น ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์กดดันแค่ไหน เขายังสามารถเก็บบอลพักบอลและหาช่องจ่ายได้อย่างใจเย็น แฟนบอลบาเยิร์นหลายคนบอกว่า เขามี ดี เอ็น เอ ของโครสผสมกับความดุดันของคิมมิช เขาไม่ต้องพูดเยอะในสนาม แต่การเคลื่อนไหวทุกครั้งของเขา คือการสั่งเกมอย่างเงียบๆ และนั่นคือสิ่งที่โค้ชทุกคนชอบที่สุด ในด้านร่างกาย Pavlović สูง หนึ่งจุดแปดแปด เมตร จึงช่วยทีมได้มากในจังหวะลูกกลางอากาศและลูกตั้งเตะ แม้เขาจะยังต้องเสริมความแข็งแรงอีกนิด แต่รูปร่างสูงใหญ่บวกกับจังหวะการยืนตำแหน่งที่แม่นยำทำให้เขายากจะถูกเจาะในพื้นที่แดนกลาง และที่สำคัญเขามีความสม่ำเสมอที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเล่นเกมเล็กหรือเกมใหญ่ เขายังรักษามาตรฐานการเล่นไว้ได้เสมอ ในเชิงแท็กติก Pavlović เหมาะกับทีมที่เน้นการครองบอล และเล่นด้วยระบบที่ต้องการมิดฟิลด์คุมจังหวะ เช่น สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เขาสามารถเป็นทั้งตัวรับ หมายเลข หก หรือดันขึ้นมาเป็น Box to Box หมายเลข แปด ได้อย่างยืดหยุ่น และนั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ Thomas Tuchel และสตาฟโค้ชให้ความไว้วางใจมากที่สุดคนหนึ่งในช่วงปีที่ผ่านมา และต่อเนื่องถึงโค้ชใหม่อย่างคอมปานีที่ยังคงไว้ใจ Aleksandar Pavlović อาจไม่ได้ยิงประตูบ่อย แต่เขาคือจิตวิญญาณของแดนกลาง Bayern Munich คือคนที่ทำให้ทุกอย่างในสนามสมดุล และคือมิดฟิลด์รุ่นใหม่ที่เล่นฟุตบอลด้วยความคิดมากกว่าความรีบเร่งสำหรับแฟนบอลที่ได้ดูเขาเล่น คงรู้แล้วว่าทำไมทุกครั้งที่เขายืนในสนาม บาเยิร์นถึงดูนิ่งและมั่นใจมากขึ้นเสมอ ในยุคของ Thomas Tuchel ระบบการเล่นของ Bayern Munich มักหมุนรอบแกนกลางของทีมค่ะ และในระบบนั้น Aleksandar Pavlović คือชิ้นส่วนสำคัญที่ทำให้กลไกทั้งหมดขับเคลื่อนได้อย่างสมบูรณ์ ทูเชลเลือกใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นหลัก ซึ่งในแดนกลางจะมีมิดฟิลด์สองคนคอยประสานกัน หนึ่งคนคุมเกมรุก อีกคนคุมเกมรับ และบทบาทที่ Pavlović ได้รับ คือตัวคุมจังหวะต่ำสุด หรือที่หลายคนเรียกว่า Deep Lying Playmaker เขาคือคนที่คอยเชื่อมระหว่างแนวรับกับแนวรุก รับบอลจากกองหลัง แล้วตัดสินใจว่าจังหวะต่อไปควรเป็นอย่างไร จะเร่งเกม จะชะลอ หรือจะเปลี่ยนฝั่งทันที ทุกการตัดสินใจของเขามีเหตุผลและช่วยให้บาเยิร์นควบคุมเกมได้ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที เวลาที่เล่นคู่กับ Joshua Kimmich ทั้งคู่จะสลับกันรับส่งบทบาทได้อย่างลงตัว คิมมิชจะดันขึ้นสูงเพื่อสร้างเกม ขณะที่ Pavlović จะคอยซ้อนด้านหลัง ทำหน้าที่ปิดช่องและเตรียมรับมือเกม สวนกลับของคู่แข่ง ในบางเกมทูเคิลยังให้เขาเล่นคนเดียวในตำแหน่งหมายเลข หก โดยมีมูเซียล่าและโกเรสกาอยู่ข้างหน้า และสิ่งที่น่าทึ่งคือ Pavlović ทำได้ดีเกินคาด เขาคุมพื้นที่กลางสนามได้อย่างมั่นใจ อ่านเกมขาด และแทบไม่เสียบอลในจังหวะสำคัญเลยค่ะ แต่ฟุตบอลไม่มีวันหยุดนิ่ง หลังยุคทูเคิล บาเยิร์นเริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง หลายสื่อคาดว่าในระบบของโค้ชใหม่ Pavlović อาจจะได้รับอิสระมากขึ้นในการดันเกม เปลี่ยนจากมิดฟิลด์ตัวรับเพียวๆ ไปเป็นมิดฟิลด์แบบ regista ที่คอยบัญชาเกมจากกลางสนาม เขาเริ่มมีจังหวะเติมเกมมากขึ้น กล้าเสี่ยงจ่ายบอลทะลุช่อง และเริ่มเพิ่ม skill ในจังหวะจบสกอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังเป็นจุดที่ต้องพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นระบบของทูเชิลหรือโค้ชคนใหม่ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ Pavlović คือ นักเตะที่ทีมต้องการให้สนามนิ่ง เมื่อเขายืนอยู่ในสนามบาเยิร์นจะมีสมดุล และทุกอย่างจะไหลลื่นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนบอกว่าเขาอาจเป็นหัวใจดวงใหม่ของแดนกลางบาเยิร์นในยุคหลังคิมมิก และถ้าเขาพัฒนาได้ต่อเนื่องในเส้นทางนี้ ชื่อของ Aleksandar Pavlović อาจกลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะที่ดีที่สุดของยุโรปในไม่ช้าแน่นอนค่ะ หลังจากผ่านเส้นทางแห่งความพยายามมาหลายปี วันนี้ Aleksandar Pavlović ไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาวรุ่งของ Bayern Munich อีกต่อไปแล้วค่ะ แต่เขากลายเป็นหนึ่งในแกนหลักของทีมชุดใหญ่ที่มีผลงานและสถิติชัดเจน ให้ทุกคนเห็นบนสนาม ในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี Pavlović ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นไปแล้วกว่า สี่สิบห้า นัด ยิงได้ สี่ ประตู และทำแอสซิสต์สำคัญหลายครั้ง เขามีอัตราการผ่านบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และค่าเฉลี่ยการตัดบอล interceptions มากกว่า หนึ่งจุดห้า ครั้งต่อเกม รวมถึงการเข้าแท็กเกิลสำเร็จเฉลี่ย สอง ครั้งต่อเกม ตัวเลขเหล่านี้บ่งบอกถึงความมั่นคงของเขาในแดนกลางได้อย่างชัดเจนค่ะ ในเวทียุโรป เขาได้สัมผัส ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ตั้งแต่ฤดูกาลแรกของการขึ้นทีมชุดใหญ่ และยังมีส่วนร่วมกับทีมชุดที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รวมถึง ฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์ซูเปอร์คัพ ปี สองพันยี่สิบห้า และที่สำคัญ ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ เขายังได้รับรางวัลบุนเดสลีกา Goal of the Month จากประตูสุดสวยที่เขายิงให้บาเยิร์นในเกมลีก ซึ่งถือเป็นรางวัลส่วนตัวแรกในอาชีพ นักฟุตบอลอาชีพของเขาเลยค่ะ ในระดับทีมชาติ Pavlović ลงเล่นให้ทีมชาติเยอรมนี ชุดใหญ่แล้ว หก นัด ยิงได้ หนึ่ง ประตู และนั่นไม่ใช่แค่การยิงประตูแรกในนามทีมชาติเท่านั้น แต่มันคือการตอกย้ำว่าเด็กหนุ่มจากมิวนิกคนนี้ พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของเยอรมนีในอนาคต จากสถิติ จากผลงาน และจากสายตาของแฟนบอลทั่วประเทศ ทุกอย่างกำลังชี้ไปที่ทิศทางเดียวกัน ว่า Aleksandar Pavlović คือ มิดฟิลด์แห่งอนาคตที่เยอรมนีรอคอยมานาน เมื่อพูดถึงอนาคตของ Aleksandar Pavlović สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลเยอรมันและบาเยิร์นเห็นตรงกันก็คือ นี่คือมิดฟิลด์ที่มีศักยภาพจะกลายเป็นผู้นำแดนกลาง คนต่อไปของทีมชาติและของสโมสร หลายคนเปรียบเทียบ Pavlović กับ Toni Kroos Joshua Kimmich หรือแม้กระทั่งเซอร์จิโอ บุสเคส และเมื่อดูจากสไตล์การเล่นก็ไม่เกินจริงเลยค่ะ เขามีความนิ่งและแม่นยำในการจ่ายบอลเหมือนโครส มีความเข้าใจเกมและการยืนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมแบบคิมมิช และมีสมาธิความเยือกเย็นในการควบคุมพื้นที่กลางสนาม เหมือนบุสเคตส์ในช่วงพีคกับบาร์เซโลนา แต่ในขณะเดียวกัน Pavlović ก็ไม่ได้เป็นสำเนาของใคร เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแบบของตัวเอง คือการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายที่มีประสิทธิภาพ กับความละเอียดในการตัดสินใจทุกครั้งที่ได้บอล ในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับ เขาอาจยังต้องพัฒนาเรื่องความแข็งแกร่งทางกาย และการบุกเติมเกมให้สมบูรณ์ขึ้น แต่ในด้านแท็กติกและสติปัญญาในเกม เขาอยู่ในระดับที่น่าทึ่งสำหรับนักเตะอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันมูลค่าทางการตลาดของเขาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโร และผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่า ภายใน สองถึงสาม ปี ถ้าเขายังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ ค่าตัวของเขาอาจพุ่งแตะระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรได้ไม่ยากเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้ Pavlović น่าสนใจที่สุดไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือสถิติ แต่คือทัศนคติ เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยโวย ไม่เคยแสดงอาการร้อนรน แต่ลงไปเล่นด้วยใจสงบ เหมือนมืออาชีพเต็มตัว บ่อยครั้งที่กล้องถ่ายทอดสดจับภาพเขาได้ ขณะกำลังยืนชี้ตำแหน่งให้เพื่อน หรือคอยเตือนแนวรับอยู่เสมอ ทั้งที่เขาเพิ่งอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น และนี่แหละค่ะ ที่ทำให้หลายคนเชื่อว่า Pavlović อาจเป็นกัปตันทีมในอนาคต ทั้งของบาเยิร์นและทีมชาติเยอรมนี เขาไม่ใช่คนที่พูดเสียงดัง แต่คือคนที่ทำให้ทีมดีขึ้น ทุกครั้งที่เขาอยู่ในสนาม ถ้าเขายังพัฒนาต่อเนื่องในแบบนี้ อีกไม่นาน ชื่อของ Aleksandar Pavlović อาจถูกพูดถึงในระดับเดียวกับโครส บุสเคต และโรดรี ในฐานะหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะที่ดีที่สุดของยุโรป จากเด็กชายตัวเล็กๆในเมืองมิวนิกที่เริ่มต้นด้วยความฝันเรียบง่าย แค่ได้เตะฟุตบอลกับเพื่อนๆ หลังเลิกเรียน จนวันนี้เขากลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่คนทั้งยุโรปกำลังจับตามอง Aleksandar Pavlović คือภาพสะท้อนของคำว่า ความพยายามและความนิ่งในความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง เขาไม่ใช่คนที่พุ่งขึ้นมาเพราะโชค แต่เพราะเขาอดทน ซ้อมหนัก และไม่เคยหยุดเรียนรู้ เขาค่อยๆเติบโตทีละขั้นจากอะคาเดมีของบาเยิร์นจนกลายเป็นหัวใจในแดนกลางของทีมชุดใหญ่ และในอนาคตอาจเป็นชื่อที่แฟนบอลเยอรมันภาคภูมิใจที่สุดอีกคนหนึ่ง ฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมของความเร็วหรือชื่อเสียง แต่มันคือเกมของความเข้าใจและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และ Pavlović ได้พิสูจน์แล้วว่า ความนิ่งคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสนามฟุตบอล ขอบคุณที่รับชมเรื่องราวของเขาจนจบค่ะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง ราชาฟุตบอล เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของนักเตะดาวรุ่ง และมุมลึกของโลกฟุตบอล และพบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องราวของสุดยอดดาวรุ่งคนต่อไปในโลกฟุตบอลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ช่องราชาฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลเด็ดๆ และข่าวบอลฮอตๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ